การ Copy ภาพก็คือการคัดลอกรูปภาพขึ้นมาอีกหนึ่งภาพ โดยที่นักเรียนไม่ต้องวาดใหม่ค่ะ การคัดลอกเริ่มต้นด้วยการเลือกภาพนะคะ ให้ไปที่คำสั่ง select การใช้คำสั่ง select ทุกครั้ง นักเรียนต้องกำหนดเป็น transparent selection ค่ะ เพื่อตั้งค่าโปร่งใสให้กับสีพื้นหลัง จากนั้นก็เลือกภาพ เมื่อเลือกภาพได้แล้วนะคะ ให้นักเรียนไปคลิกที่คำสั่ง Copy จากนั้นไปคลิกที่คำสั่ง Paste เป็นการวางภาพ ก็จะได้ภาพใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งภาพค่ะ แล้วก็ย้ายภาพไปยังตำแหน่งที่ต้องการ ยังมีการคัดลอกรูปภาพอีกวิธีหนึ่งค่ะ ให้นักเรียนเลือกภาพก่อน จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนกดปุ่ม Ctrl บนแป้นพิมพ์ค้างไว้ แล้วเลื่อนเมาส์ไปชี้ตรงกลางภาพ จากนั้นก็คลิกเมาส์ค้างไว้ เราก็จะได้ภาพขึ้นมาอีกหนึ่งภาพค่ะ นักเรียนสามารถเลือกใช้วิธีการคัดลอกรูปภาพนะคะ ได้ตามความถนัดและตามความเหมาะสมของภาพค่ะ